ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ดัชนีการเมืองไทยร่วงนะครับ ปากท้องฉุดเศรษฐกิจดิ่งลงนะครับ ดัชนีการเมืองไทยเนี่ยร่วง ปากท้องฉุดเศรษฐกิจดิ่งลงเศรษฐาตามหลังพิธาก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเรื่องของเศรษฐกิจเอ่ยเรื่องของปากท้องเนี่ยนะครับของประชาชนเนี่ยก็เรียกว่าเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่านะครับประชาชนออกมาตั้งคำถามเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของปากท้องประชาชนแต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ได้สนใจที่จะดูแลเรื่องของปากท้องปากท้องประชาชนเท่าที่ควรหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้นะครับรัฐบาลจะมีการแก้ไขอย่างไร รัฐบาลมีแนวทางอะไร แต่เรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าแก๊สอะไรเนี่ยไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควรไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาเท่าที่ควร วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสำรวจความคิดเห็นประชาชนทั่วประเทศเรื่องดัชนีการเมืองประจำเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดกลุ่มตัวอย่างจำนวน สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด คนสำรวจทางออนไลน์และภาคสนามระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดพบว่ากลุ่มตัวอย่างให้คะแนนภาพรวมดัชนีทางการเมืองไทยประจำเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดเฉลี่ย สี่จุดสามสาม คะแนนลดลงจากเดือนพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดที่ได้นะครับ สี่จุดเจ็ดสอง คะแนนตัวชี้วัดที่ได้คะแนนสูงสุดคือผลงานของฝ่ายค้านเฉลี่ย สี่จุดเก้าสี่ คะแนนลดลงจากเดือนพฤษภาคมตัวชี้วัดที่ได้คะแนนต่ำสุดคือการแก้ปัญหาความยากจนเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ คะแนนลดลงจากเดือนพฤษภาคมนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลที่มีบทบาทโดดเด่นประจำเดือนคือนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีร้อยละ สี่สิบสามจุดแปดหก ด้านนักการเมืองฝ่ายค้านที่มีบทบาทโดดเด่นประจำเดือนคือนายพิธาริมเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลร้อยละ ห้าสิบสี่ จุดนะครับห้าหก ผลงานฝ่ายรัฐบาลที่ชื่นชอบประจำเดือนคือกฎหมายสมรสเท่าเทียมร้อยละ สามสิบเก้าจุดสามหนึ่ง ผลงานฝ่ายค้านที่ชื่นชอบคืออภิปรายงบประมาณหกสิบแปดร้อยละ สี่สิบจุดสองหก ข่าวประเด็นที่ประชาชนนะครับสนใจติดตามในเดือนมิถุนายนอันดับหนึ่งคือราคาสินค้าค่าครองชีพร้อยละ สี่สิบห้าจุดสี่สาม รองลงมาคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ร้อยละ สามสิบสองจุดศูนย์เจ็ด และความขัดแย้งในวงการตำรวจร้อยละ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ นางสาวพรพันธ์บัวทองนักวิจัยสวนดุสิตโพลระบุว่าจากการสำรวจดัชนีการเมืองไทยเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดแสดงถึงความรู้สึกไม่พึงพอใจเท่าใดนักนะครับของประชาชนที่มีต่อสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันเมื่อปากท้องมีปัญหาจึงฉุดให้ดัชนีเกี่ยวกับเศรษฐกิจดำดิ่งลงอีกทั้งกระแสคลางแคลงใจในเรื่องของการตั้งสวนะครับการเลือกตั้งสวก็ส่งผลต่อความรู้สึกของประชาชนด้วยรัฐบาลจึงต้องเร่งแก้ไขหลักนะครับประชาชนเช่นความยากจนราคาสินค้าการว่างงานและค่าครองชีพฟื้นฟูความเชื่อมั่นและการเรียกครับสนับสนุนจากประชาชนให้เพิ่มมากขึ้นไม่หวังใช้จะเพียงความนิยมของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เรียกให้เรียกได้ว่าภาพรวมของดัชนีการเมืองไทยตอนนี้ปากท้องคับข้องใจการเมืองก็ไม่สดใสเท่าที่ควร ด้านนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์กันกัญญา กัญญาการนะครับเสถียรสุคนอาจารย์ประจำหลักสูตรรัฐศาสตร์โรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัยสวนดุสิตระบุว่าผลของการสำรวจความเชื่อมั่นของประชาชนต่อการเมืองไทยในภาพรวมของเดือนมิถุนายนมิถุนายนนั้น ลดลงจากเดือนพฤษภาคมอย่างเห็นได้อย่างชัดเจนในทุกด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของเศรษฐกิจและด้านค่าครองชีพของประชาชนที่ลดต่ำลงสุดในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาจากปัจจัยทั้งการปรับขึ้นราคาอย่างต่อเนื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งพลังงานข้าวเนื้อผักและผลไม้ซึ่งกระทบต่อค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนโดยตรงความไม่ชัดเจนของโครงการดิจิตอลวอลเล็ตที่ปัจจุบันไม่สามารถดำเนินการได้หรือข่าวการเร่งแก้กฎหมายให้ชาวต่างชาติสามารถเช่าที่ดินเพิ่มเป็น เก้าสิบเก้า ปีและมีสิทธิ์ถือครองคอนโดมิเนียมเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบห้า จากเดิมแค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจส่งผลต่อการปรับ ขึ้นของราคาอสังหาริมทรัพย์ในอนาคตความเชื่อมั่นที่ลดลงดังกล่าวสอดคล้องกับผลสำรวจที่ระบุว่าประเด็นราคาสินค้าและค่าครองชีพเป็นตัวประเด็นที่ประชาชนสนใจมากที่สุดในเดือนมิถุนายนจึงตอกย้ำถึงความกังวลของภาคประชาชนต่อการดำเนินนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้หลังจากผ่านมาแล้ว เก้า เดือนของการทำงานรองศาสตราจารย์กัญญา กัญญาการระบุนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตให้ฟังครับ